ครับรถขวัญใจมหาชนนะครับ Hilux Champ อ่าเปิดตัวเป็นที่ฮือฮามากนะครับรุ่นนี้ นะครับว้าว เริ่มต้นสี่แสนกว่าบาทนะครับสี่แสนห้ากลางๆเป็นเครื่องยนต์นะครับน่าจะเป็นเบนซิน มีการตกแต่งไปแล้วนะครับในรุ่นนี้ น่าสนใจมากๆนะครับรุ่นนี้ ห้าแสนกว่าบาท อ๋อเป็นเครื่องดีเซลนะครับ ก็ รถของแต่ง มันเยอะมากนะครับรถคันนี้ คนให้ความสนใจเยอะมาก หน้าตาน่ารักมากนะครับกระบะก็ไม่ไม่ไม่เล็กเลยนะครับกระบะนี่ถือว่าใหญ่ ความสูงจากกระบะถึงจากพื้นถึง ประมาณเอวผมนะครับ น่าจะประมาณ เมตรหนึ่งนะ ไม่เล็กนะครับไม่เล็ก ใครเห็นถ้าชอบสไตล์นี้คือชอบเลยนะครับเพราะว่า มันดูเหมือนญี่ปุ่นมาก มันรถญี่ปุ่นญี่ปุ่น liner นะครับ liner วัสดุก็จะเป็นแบบนี้ น่ารักทีเดียว เราเข้าไปดูข้างในกัน มาสตรีตัวเล็กนะครับ เฮด headroom เหลือเยอะมากนะครับ headroom เหลือน่าจะเป็นลักษณะว่าเป็น จะไปพูดเอานะครับเป็น headroom อันนี้โซนสตรีนะครับตัวเล็ก ไม่เล็กนะครับข้างใน อืม ข้างในก็ สำหรับรถสี่แสนกว่าบาทนี่ผมถือว่าไม่ขี้เหร่ ส โอ้โห ผมสูงประมาณร้อยแปดสิบนะครับ ขานี่เหลือขนาดนี้นะครับ ร้อยแปดสิบสูงกว่าแปดสิบ ได้นะครับข้างในน่ารักมาก มินิมอลมาก บอก บอกปรับเองได้
กระบะยาวแต่แคบ
เออไว้คนนี้นั่นเลยนี่เฮียแมคโครนี่ขึ้นได้เลย
ห้าแสนครับห้าแสนเจ็ดนะตัวนี้
นะ
ห้าแสนเจ็ด
เออ
บ้านเราต้อง เหมือนกระบะสองร้อยอ่ะ กระบะ
โฟวิวเปล่าวะ
ไฟฟ้า headroom เหลือเยอะเลยนะครับผมสูงร้อยแปดสิบนี่ จากแล้วนี่น่าจะเหลือประมาณยี่สิบเซน เหลือเฟือนะครับไม่เล็กข้างใน มันเยอะมากนะครับรถคันนี้ คนให้ความสนใจเยอะมาก หน้าตาน่ารักมากนะครับกระบะก็ไม่ไม่ไม่เล็กเลยนะครับกระบะนี่ถือว่าใหญ่ ความสูงจากกระบะถึงจากพื้นถึง ประมาณเอวผมนะครับ น่าจะประมาณ เมตรหนึ่งนะ ไม่เล็กนะครับไม่เล็ก ใครเห็นถ้าชอบสไตล์นี้คือชอบเลยนะครับเพราะว่า มันดูเหมือนญี่ปุ่นมาก มันรถญี่ปุ่นญี่ปุ่น liner นะครับ liner วัสดุก็จะเป็นแบบนี้ น่ารักทีเดียว เราเข้าไปดูข้างในกัน สุภาพสตรีตัวเล็กๆนะครับ เฮด headroom เหลือเยอะมากนะครับ headroom เหลือน่าจะเป็นลักษณะว่าเป็น จะไปพูดเอานะครับ headroom อันนี้สุภาพสตรีนะครับตัวเล็ก ไม่เล็กนะครับข้างใน อืม ข้างในก็ สำหรับรถสี่แสนกว่าบาทนี่ผมถือว่าไม่ขี้เหร่ คือ โอ้โห ผมสูงประมาณร้อยแปดสิบนะครับ ขานี่เหลือขนาดนี้นะครับ ร้อยแปดสิบสูงร้อยแปดสิบ ได้นะครับข้างในน่ารักมาก มินิมอลมาก บอก บอกปรับเองได้
กระบะยาวแต่แคบ
เออไว้คนนี้นั่นเลยนะไอ้เฮียแมคโครเล็กขึ้นได้เลย
ห้าแสนครับห้าแสนเจ็ดครับตัวนี้
นะ
ห้าแสนเจ็ด
เออ
บ้านเราก็ เหมือนกระบะสองร้อยอ่ะ กระบะ
โฟวิวเปล่าวะ
ไฟฟ้า เฮดรูมเหลือเยอะนะครับผมสูงร้อยแปดสิบนี่ จากแล้วนี่น่าจะเหลือประมาณยี่สิบเซน เหลือเฟือนะครับไม่เล็กข้างใน
ครับผม
ก็สรุปนะครับไอตัว คันนี้นะครับก็เริ่มที่ สี่แสนกว่าบาทนะครับ จนถึงห้าแสนกว่าบาทก็ น่ารักนะครับ น่ารักดี ข้างในไม่เล็กกว้าง ก็ถ้าเทียบราคาแล้วถือว่า ถ้าใครที่ชอบนะครับ ก็โอเค ไปแล้วครับบ๊ายบาย